ตัดแยกอะไร
อันนี้ปุ้งกี๋รถตักเด้อครับ ขายคือกันเด้อนี่เด้อ ผู้ใดอยากได้ปุ้งกี๋รถตักครับ
5,000 ขายโลด
5,000
เออ
บ่มีใบมีดหน้าเนาะ มันเป็นปุ้งกี๋รถตัก
แม่น แม่น
กว้างประมาณ 2 เมตรได้บ่
เนาะ
แม่นบ่ ได้บ่ 2 เมตร
ได้ ได้
กว้าง 2 เมตรได้อยู่นะ
เนาะ ได้อยู่ดอก ได้อยู่ดอก
เออ โดยประมาณ
มีคนรู้จักอยู่ครับ ดี
5,000 บาท
ครับ
มาเบิ่งเอา พอขายขายเลย
นั่นละ มัน
เออ พอขายขายเลยครับ ผู้ใดสนใจกริ๊งกรางเข้ามาได้เลยครับเด้อ ก็ถือว่า แต่ว่าเหล็กมันก็ลงเนาะเดี๋ยวนี้
แม่น
แต่ว่าเอาไปขึ้นรูปจังซี่นี่เหมือนหลายบาทเด้นี่ ถ้าไปขึ้นรูปอะ
กี้นะ
เออ
ซื้อไปใส่รถคีบเฮาตักมันก็ได้
ไว้ปุ้งกี๋ตักมันตักหยัง ใส่รถไถได้เลยเด้นี่
ครับ
มันบ่ใหญ่เกินไป
แม่น ใส่รถคีบ คีบฟอร์ด
คีบ
คีบฟอร์ด
5,000 บาท
ได้เลย